งานนี้เป็นงานปรับภูมิทัศน์ด้วยต้นไม้ประดิษฐ์ชุดใหญ่เลยค่ะ เราอยู่กันที่ Head Office Amazon ค่ะ ประกอบด้วยต้นโกงกางประดิษฐ์ขนาดใหญ่จำนวน สาม ต้น ถูกวางไว้ในมุมต่างๆของออฟฟิศ พื้นที่ของออฟฟิศนะคะ มีทั้งชั้นล่างและชั้นบนหลากหลายโซน โซนแรกตรงนี้ก็จะเป็นต้นโกงกางประดิษฐ์ค่ะ ด้านล่างเป็นสวนต้นไม้ประดิษฐ์ในกระถางรางยาวค่ะ แล้วก็จะมี Hanging Garden นะคะ เป็นสวนแขวน มาดูบรรยากาศโดยรวมหลังจากการปรับภูมิทัศน์กันค่ะ พอตกแต่งออกมาแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความสดชื่นสบายตา แล้วก็ยังช่วยเพิ่ม Energy การทำงานได้แบบชิลๆด้วยนะคะ เป็นการตกแต่งง่ายๆ งานเสร็จรวดเร็วด้วยทีมช่างชำนาญการ ดูแลง่าย น่าลงทุนใช้งานกันไปยาวๆ ไม่ต้องจุกจิกรดน้ำหรือพรวนดินเลยค่ะ ประโยชน์เยอะขนาดนี้สำหรับในที่ร่มแล้วก็การจัดตกแต่งออฟฟิศนะคะ ไม่ต้องง้อต้นไม้จริง ไม่มีดินเลอะด้วย ปังมากเลยค่ะพศ.